วันนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรอำเภอบางพลีจังหวัดนครนายก ได้ติดตามสืบหาและติดตามจับกุมนางสาวกุ้งหรือนางสาวปรารถนาเชียงใหม่อายุ 35 ปีชาวจังหวัดนครนายกผู้ต้องหาคดีตุ๋นเงินข้าราชการครูบำนาญและคนสนิทรวมกว่า100 ล้านบาทโดยจับกุมได้ที่บ้านสามีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจึงได้ควบคุมตัวมาพร้อมกับรถยนต์อีซูซุมิวเอ็กซ์สีดำป้ายแดงหมายเลขทะเบียนกไก่2357ปราจีนบุรีเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบางพลีจังหวัดนครนายกเพื่อส่งร้อยเวรทำการสอบสวนและดำเนินคดีต่อมามีเจ้าทุกข์หลายรายได้ทยอยมารวมตัวเพื่ออยากเห็นหน้าและสอบถามว่าทำอย่างนี้กับพวกตนทำไมส่วนเรื่องเงินคาดว่าถ้าได้คืนมาบ้างก็ยังดี เนรมิตมงคลกิติการราชนนท์ใหม่รายงาน นายศิริวัฒน์เย็นจันทึกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านดอนเจดีตำบลบึงปรืออำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมา ชี้จุดที่กลุ่มมอดไม้ได้ลักลอบตัดภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงกระสังและป่าลำพญากลางโดยพบว่ามีไม้ประดู่ถูกลักลอบตัดจำนวน 5 ต้นแต่ไม่พบผู้กระทำความผิดคำนวณปริมาตรได้ 3.24 ลูกบาศก์เมตรมูลค่าในพื้นที่ประมาณ 100,000 กว่าบาท หากสามารถนำไปถึงกลุ่มนายทุนได้จะมีมูลค่าประมาณ 500,000 บาท ก่อนที่จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกันตรวจยึดของกลางไว้เป็นหลักฐาน โดยนายศิริวัฒน์เย็นจันทึกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านดอนเจดีเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้มีพลเมืองดีมาแจ้งว่าพบว่ามีการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติซึ่งมีเนื้อที่กว่า 10,000 ไร่ โดยส่วนมากจะพบว่าในพื้นที่จะมีไม้ประดู่และไม้แดงเป็นจำนวนมากซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของกลุ่มนายทุน จากการตรวจสอบพบว่าไม้ประดู่ถูกตัดโค่นจำนวน 5 ต้นซึ่งแต่ละต้นนั้นมีอายุไม่ต่ำกว่า 50 ปีจึงได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบและอายัดไม้ไปเก็บไว้โดยจากการวิเคราะห์คิดว่าน่าจะเกิดจากชาวบ้านในพื้นที่ได้พามอดไม้เข้ามาตัดตามออเดอร์ของกลุ่มนายทุนซึ่งคาดว่าน่าจะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐบางคนรู้เห็นเป็นใจด้วย นอกจากนี้มีการจัดเจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นไฟป่าและการลักลอบตัดไม้ซึ่งหากพบเห็นจะแจ้งเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดต่อไป อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน ช่วงเย็นวานนี้นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในพื้นที่บ้านหนองโพรงหมู่ที่ 2 ตำบลสนามชัยอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีหลังจากพบว่ามีการนำทรายแก้วออกนอกพื้นที่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีบอกว่าพื้นที่ของโครงการมี 440 ไร่ การดำเนินขุดสระน้ำประมาณ 57 ไร่ โดยผู้รับจ้างและในข้อกำหนดคือห้ามเคลื่อนย้ายดินทรายออกนอกพื้นที่ แต่ก็ได้รับแจ้งว่าตอนกลางคืนมีรถบรรทุกวิ่งเข้าออกนอกพื้นที่ จึงแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลเข้าตรวจสอบ และพบว่ามีรถบรรทุก10 ล้อทำการเคลื่อนย้ายทรายออกไป จึงสั่งให้ดำเนินการจับกุมผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด โดยเบื้องต้นยึดรถบรรทุก10 ล้อได้3 คันหลบหนีไปได้1 คัน ยึดรถแมคโคร3 คันและผู้ต้องหา3 คนอยู่ในระหว่างสอบสวนของตำรวจเพื่อหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษต่อไป การลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นจุดที่กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดทำโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำบ้านหนองโพรงสนับสนุนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ได้ว่าจ้างผู้รับเหมาเข้ามาดำเนินการ พบร่องรอยมีการเปิดหน้าดินขุดบ่อและแยกทรายแก้วออกจากกองดินและกองทรายทั่วไปจากการตรวจสอบเบื้องต้นของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดจันทบุรีคำนวณเบื้องต้นคาดว่าทรายแก้วถูกลักลอบขนออกจากพื้นที่ประมาณ 1,700 คิวแต่ต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง สำหรับทรายแก้วที่นำออกไปขายเพื่อการอุตสาหกรรมการซื้อขายในท้องตลาดจะมีราคาประมาณคิวละ 1,000 บาท หากคิดมูลค่ารวมประมาณ 1,700,000 บาท ซึ่งทรายแก้วดังกล่าวจะถูกนำเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปเป็นเครื่องใช้จำพวกแก้ว จรัมยงเสนา รายงาน เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสัตว์จากจุดบ้านโคกโดยนายมนัสพงษ์เคียนสมดีซึ่งเป็นคนขับรถพยาบาลได้ขับรถฉุกเฉินพร้อมเปิดเสียงไซเรนวิ่งไปบนถนน 304 เพื่อจะไปยังที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดแต่ระหว่างทางพบกับรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อวิ่งแช่อยู่เลนขวาจึงได้ให้สัญญาณไฟเพื่อให้รถพ่วงรับรู้ว่ามีรถฉุกเฉินวิ่งอยู่ด้านหลังเพื่อหวังจะให้รถพ่วงคันดังกล่าวหลบให้แต่ก็ไม่มีท่าทีว่ารถพ่วงคันนี้จะหลบให้แม้แต่น้อยนายมนัสพงษ์เล่าให้ฟังว่าได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันบาดเจ็บ3 รายตนจึงนำรถพยาบาลขับออกไปเพื่อรับผู้บาดเจ็บโดยมีการเปิดสัญญาณไฟและเสียงไซเรนมารถทุกคันที่เห็นรถพยาบาลต่างก็หลบทางให้จนเมื่อมาถึงเขตอุตสาหกรรมบ้านโคกก็ได้มีรถกระบะกับรถพ่วง18 ล้อวิ่งอยู่ด้านหน้าเมื่อรถกระบะได้ยินเสียงสัญญาณไฟและเสียงไซเรนก็หลบให้แต่ว่ารถพ่วง18 ล้อกลับไม่หลบทั้งๆที่เปิดสัญญาณไฟมาตลอดทางตนก็ขับเรื่อยมาประมาณ3 กิโลเมตรกว่าเมื่อตนเห็นว่าไม่มีทางว่ารถพ่วง18 ล้อจะหลบให้จึงเบี่ยงแซงซ้ายออกไปจึงอยากเตือนว่าหากพบเห็นรถฉุกเฉินหรือรถพยาบาลขอความกรุณาผู้ใช้เส้นทางหลบให้ด้วย ทีมข่าว Tiger News รายงาน ตำรวจสภ.เบตงจังหวัดยะลาพร้อมกับชุดสืบสวนแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลเบตงพร้อมกับอาสาสมัครกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานเข้าตรวจสอบชายแขวนคอกับต้นยางเสียชีวิตภายในสวนยางพาราบ้านกม.11 ตำบลตาเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา โดยเจ้าหน้าที่ต้องใช้รถจักรยานยนต์ขึ้นไปตามถนนภายในสวนยางจากนั้นมีการเดินเท้าไปตามสวนยางขึ้นไปบนยอดภูเขาสูงระยะทางประมาณ3 กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงเมื่อไปถึงพบศพนายวิษณุพงษ์เซงเข็มอายุ35 ปีสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินใช้เชือกผูกกับต้นยางพาราจากนั้นแขวนคอห้อยตรงเตงสูงจากพื้นดินประมาณ3 เมตรสภาพศพขึ้นอืดเริ่มเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วโดยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวันชาวบ้านพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องปีนขึ้นไปบนต้นยางใช้เชือกมัดกิ่งต้นยางไว้จากนั้นใช้มีดพระตัดกิ่งยางให้หักแล้วค่อยๆหย่อนร่างผู้เสียชีวิตลงมาด้วยความทุลักทุเลจากนั้นนำศพส่งไปยังโรงพยาบาลเบตงให้แพทย์ตรวจพิสูจน์การเสียชีวิตอย่างละเอียด ก่อนที่จะให้ทางญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา ทางด้านพ่อผู้เสียชีวิตและเป็นผู้พบศพคนแรกเล่าว่าลูกชายตนนั้นน้อยใจแม่ไม่อยากไปกรีดยางและได้หนีออกจากบ้านไป4 วันแล้วตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา วันนี้ขณะที่ตนเดินทางมายังสวนยางเพื่อจะเข้ามาดูสถานที่ทำที่ชมหมอกก็พบว่าลูกชายได้แขวนคอกับต้นยางเสียชีวิตจึงได้โทรศัพท์แจ้งให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบดังกล่าว เจษฎา สุริโยไทยรายงาน